น้องครับสวัสดีครับ กับเพจช่างเอกวิชามารนะครับเนาะเปลี่ยนมาเป็นช่างเนาะวิชามารนะครับเนาะนี่เพจนะครับหน้าเพจใหม่นะครับหน้าโอ้ผมไว้ครับนี่มาเบิ้งครับพามาซ่อมปั๊ม power นะครับนั่นนี่ปั๊ม power หัวนะครับเนาะของรุ่นนั่นแหละ ไอ้รุ่นไอ้ Honda Civic นี่Honda Civic ครับนี่ มาเบิ้งครับมาเบิ้งครับนี่มันหัวนะครับเนาะซีล power มันหัวนะครับเนาะแต่ว่า O-ring นี่มันมีหลายตัวอยู่ครับจะพาพี่น้องถอดนะถอดก่อนนะครับนะพี่น้องนะถอดก่อน มันมีหยังแหน่นะครับเนาะข้างในนะครับเนาะเอามาเริ่มกันเลยครับนี่มาพี่น้องถอดเลยนะครับนะเอา โอเคนะครับนะถอดเลยครับ นี่ครับน็อตเบอร์19นะครับนะยิงออกก่อนดับแรก เอายิงเลยครับนี่ ยิงออกเลยนะครับนะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ จัดให้เลยครับนี่เอาแนวคัดไว้จังหน่อยนะครับเนาะ โอเคครับออกแล้วครับนี่ นี่ครับ ตัวแรกนะครับนะนี่ มันจะมีกิ๊บล็อกด้านนี้นะครับนะนี่ด้านนี้มีกิ๊บล็อกครับนี่ โอเคครับเอากิ๊บล็อกออกนะครับเนาะตัวแรกนะครับเด้อพี่น้องเบิ้งเด้อ เอา เนี่ยเบิ้งไว้มันบ่ผิดหรอกครับเนี่ย ประกอบได้บ่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเบิ้งไว้ก่อนนะครับเนาะนี่ตัวแรกนะครับนะเอาออกแล้วนะครับเนาะลูกปืนข้างนี้ถอดฝั่งนี้บานนี้ครับนี่ถอดฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวนี้บ่ต้อง mark ไว้ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันมีตำแหน่งใส่อยู่ครับบ่ต้อง mark ก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวถอดเลยครับนี่ นี่ครับยิงออกเลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเนาะ เอาวิธีถอดไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาวิธีถอดไปก่อน เดี๋ยวค่อยวิธีประกอบเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันMP หนานะครับเนาะ โอเคนี่ครับนี่เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ตำแหน่งนี่เด้อตำแหน่งหู้มันนี่เด้อนี่หู้มันนี่มันอยู่ที่ นี่ครับฟังลูกยางอยู่ฝั่งนี้นะครับเนาะลูกยางมันอยู่ฝั่งนี้ โอเคนะครับนะนี่ อยู่ฝั่งนี้เด้อเอา โอเคตัวนี้นะครับเนาะนี่มันมีตำแหน่งมันอยู่นะครับเนาะมีใบพัดข้างในนับเบิ้งใบพัดมันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ใบพัดนะครับเนาะนับไว้นะครับเนาะ โอเคนะครับบานนี้เฮากับพลิกลงนะครับเนาะพี่น้อง บานนี้ถอดตัวคางนี่ก่อนครับนี่ นี่ครับถอดออกก่อน มันจะมีสปริงข้างในนะครับเนาะล็อกไว้เดี๋ยว ถอดออกก่อนครับนี่ เบิ่งเด้อครับเด้อนี่ถอดออกก่อนปึ๊บนี่มี O-ring ตัวนึงนี่ มี O-ring ตัวนึงแล้วก็สปริงตัวนึงนะครับเนาะเอาโอเค ตั้งไว้ก่อนตัวนี้ อันนี้มีใบพัดมันนะครับเนาะนี่กรอบลงมาเลยครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาเรื่องลือก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเรื่องประกอบเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ครับนี่มีสลักเอาสลักออกนะครับเนาะตัวนี้อยู่ข้างในนะครับเนาะ นี่อยู่ข้างในแบบนี้ ตีข้างนี้นะครับเนาะนี่ เอาข้างนี้ออกเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาแนวเคาะออกครับนี่ นี่ครับออกแล้วครับนี่ นี่ครับออกแล้ว นี่ครับออกแล้วครับนี่ เอาออกนะครับหน้านี่ ตัวนี้ครับนี่ปอกแหลกนะครับเนาะมันจะมีหูข้างบนนะครับนี่นี่เบิ้งไว้นะครับนะหูตำแหน่งมันนะครับนะนี่ นี่ตำแหน่งหูเอาโอเคนะครับนะ เอาโอเคนี่ครับได้แล้วครับนี่ นี่ลูกปืนแกนมันนะครับนะนี่ จะมีโอลิงอยู่ข้างในนี่นะครับเนาะตัวหนึงเนาะนี่ครับนี่นี่โอลิงตัวหนึงเด้อ นี่ แล้วก็อยู่ข้างในนี่ตัวหนึงครับนี่ โอเคครับ นี่ครับแค่นี้นะครับนะเปลี่ยนชุดซ่อมมันนะครับนะจังจะหายนะครับนะ เนี่ย นี่แข็งเบิดครับนี่โอลิงมันนี่ นี่ครับแกนเอาไว้นี่นะครับเนาะเอาไว้ในถาดเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ถอดแป๊บเดียวนะครับเอาวิธีถอดไปก่อนครับนี่นี่เอานี่ก้อนนี่ซีนครับนี่ซีนซีนซีน ตีซีนออกครับบาดนี้ นี่ซีนตีออกเลย มาจากบาทหรอกครับนี่ซ่อมเลย นี่แก้วเก่าละนี่นี่ครับซีนมันครับนี่ นี่แค่นี้เองครับนี่แค่นี้ นี่ เนี่ย เดี๋ยวเอ็มพีนามาเบิ้งวิธีประกอบนะครับพี่น้องนะนี่แก้วคือเก่าครับสร้างเนาะวิชามานจบข่าว <laughs> แก้ว